สวัสดีครับ FC เพื่อนพี่น้องทุกท่านนะครับ วันนี้วันอาทิตย์ครับ ตอนเช้าผมตื่นมาเปิดผ้านกนะครับประมาณ8โมงครึ่งนะครับ จะให้ดูว่าถ้านกสมบูรณ์พร้อมแข่ง จะต้องขี้เป็นยังไงนะครับ วันนี้ผมก็จะไปแข่งเหมือนกันครับ แข่งที่ท่ายางเนาะเดี๋ยวผมให้ดูที่กรงนกก่อนเลยนะครับ นี่เป็นเจ้าใหม่นะครับ เจ้าใหม่ก็เตรียมตัวไปแข่งวันนี้ครับ เปิดผ้ามาตั้งแต่8โมงนะครับ นี่ประมาณ8โมงครึ่งละดูขี้นก เห็นไหมครับ สังเกตขี้นกนะครับ มันจะเป็นก้อนเนาะมันจะไม่เหลว มันจะไม่เขียว มันจะไม่ขาวนะครับ นี่คือลักษณะของขี้นกที่สมบูรณ์ครับ เราต้องสังเกตตรงนี้ครับ เวลาเราจะพานกไปแข่งนะครับ ถ้านกมันขี้เหลว ขี้ขาว ขี้เขียวนะครับ แสดงว่านกไม่สมบูรณ์นะครับ ดูสังเกตนะครับนี่ลักษณะของขี้นกนะครับ ทีนี้เนี่ยอีกอย่างหนึ่งที่เราต้องสังเกตก็คือ ต้องดูว่านกมันจามไหมนกมันจามไหมนกมันสะบัดหน้า นกมันเอาจมูกเนี่ยเช็ดคอนบ่อยไหม ตรงนี้คือหนึ่งอาการนะครับที่บ่งบอกว่านกมันอาจจะเป็นหวัดมันไม่สบายได้ เราต้องพักนะครับอย่าพามันไปแข่งเนาะตรงนี้เราต้องสังเกตนะครับว่านกของเราเป็นยังไงบ้างนี่คือเจ้าใหม่กำลังกินกล้วยเลยนะครับ วันนี้ลมแรงนิดนึงครับคงปลิวเลยเนาะเราต้องสังเกตนะครับ ดังนั้นก่อนที่เราจะไปแข่งครับ เราต้องดูว่านกเราอาการเป็นยังไงบ้างนะครับ ขี้นกเป็นยังไงบ้างนะครับ ถ้ามันไม่สมบูรณ์อย่าพาไปแข่งเลยครับ เพราะว่าไปแข่งแล้วมันจะทำผลงานนะครับ หรือการเล่นของมันเนี่ยไม่เต็มที่ พอไม่เต็มที่เราก็มาเสียดายว่าไม่น่าจะพาไปแข่งเลยนะครับ ดังนั้นต้องสังเกตนกของเราดีๆนะครับ เพราะนกของเราคือนกแข่งครับ และเวลาเราจะแข่ง เราก็ต้องมั่นใจว่านกของเรามันสุขภาพสมบูรณ์จริงๆครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ผมหนุ่มนกริก สวัสดีครับ